สวัสดีค่ะ ทุกคนอยู่ใน channel pilin ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะแพรวเอาไอเดียแต่งตัวสไตล์ BTS จาก MV Butter มาฝากกันค่ะ แพรวเลือกแต่งตามมาทั้งหมด สี่ ลุคด้วยกันนะคะ ก็เลือกตามของที่แพรวมีในตู้เลย จะมีลุคไหนบ้างไปดูเลยค่ะ มาแต่งตัวสไตล์ชูก้า BTS จาก MV Butter กันค่ะ ลุคนี้เป็นลุคชุดกีฬาสีสันสดใสเลยนะคะ เซตนี้ชูก้าใส่ชุดกีฬาโทนสีเขียว แพรวจะลอง match สไตล์นี้นะคะ จากของที่มีในตู้เสื้อผ้าแพรวค่ะสำหรับจุดเด่นของชุดนี้นะคะ ท่อนบนแน่นอนว่าเป็นเสื้อ oversize สีเขียวกับสร้อยคอสองเส้นนะคะ ส่วนท่อนล่างจะเป็นกางเกงกีฬาสีเขียวทรงขาแหวกข้างๆนะคะ ใส่กับรองเท้าผ้าใบสีขาว เดี๋ยวไปดูที่แพรว match กันเลยค่ะสำหรับลุคนี้นะคะแพรวจะ match กางเกงกีฬาทรงขาแหวกของแพรวเป็นสีดำค่ะ สีไม่เหมือนแต่ว่าทรงก็ค่อนข้างใกล้เคียงอยู่นะคะ ลุคนี้แพรวใส่กับเสื้อ crop ทรง oversize สีเขียวค่ะ เพื่อให้ได้ลุคที่ดูมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้น ถ้าเกิดว่าใครอยากใส่เป็นเสื้อ oversize นะคะ ก็ใส่ได้เหมือนกันเลยค่ะ ก็จะได้ลุคที่ใกล้เคียงกับชูก้ามากขึ้นสำหรับรองเท้านะคะ แพรวใส่เป็นถุงเท้าสีขาวกับรองเท้าผ้าใบสีขาวค่ะ แล้วก็เครื่องประดับนะคะ แพรวไม่มีสร้อยสีทองแบบชูก้าเนาะ แพรวก็เลยเปลี่ยนเป็นการใส่สร้อยสีเงินที่มี layer แทนค่ะ ก็จะได้ mood ที่ใกล้เคียงกับที่ชูก้าใส่นะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าชุดนี้อาจจะดูโล่งเกินไปนะคะ เราก็สามารถเติม accessories อื่นๆเพิ่มขึ้นได้เลยค่ะ อย่างอันนี้นะคะแพรวลองใส่หมวกโทนสีมัสตาร์ดเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็ทำให้ลุคดูเต็มมากขึ้น ชุดนี้เป็นชุดที่ใส่สบายแล้วก็เหมาะกับวันสบายๆมากเลยค่ะ รอบหน้าอยากให้แพรวทำคลิปอะไรนะคะ คอมเมนต์บอกได้เลยค่ะ สอนแต่งตัวสไตล์จิน BTS จาก MV Butter ค่ะ ลุคนี้ไม่ได้เหมือนเป๊ะนะคะ แพรวปรับเอาตามเสื้อผ้าที่แพรวมีในตู้เลยค่ะสำหรับลุคนี้นะคะ จุดเด่นของชุดก็จะมีเสื้อคอระบายสีขาวแขนยาวนะคะ ทับด้วยเสื้อยืดสีดำใส่กับกางเกงยีนสีเข้ม ถ้าดูใน MV นะคะ จะเห็นว่าพี่จินเหมือนใส่เป็นรองเท้าหนังสีดำเนาะแล้วก็มีเครื่องประดับเป็นสร้อยแหวนต่างหูต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะแพรวเริ่มจากใส่เสื้อที่มีระบายที่คอกับแขนไว้ด้านในนะคะ เพื่อให้ได้ลุคที่ใกล้เคียงกับที่พี่จินใส่ ตามด้วยการใส่เสื้อยืดสีดำทรง oversize ค่ะ ความยาวของเสื้อก็เลือกตามที่ชอบได้เลย เท่านี้นะคะ ท่อนบนของเราก็ได้ไอเทมสไตล์เดียวกับพี่จินแล้วค่ะ ส่วนกางเกงนะคะแพรวเลือกใส่เป็นกางเกงยีนสีเข้มที่ไม่ดำสนิทค่ะ เป็นกางเกงทรงขากระบอกที่ไม่ใหญ่มาก แต่ว่าขายาวกองนิดๆนะคะแพรวใส่กับถุงเท้าสีขาวแล้วก็รองเท้าสีดำค่ะ ถ้าตามที่เห็นใน MV นะคะ พี่จินน่าจะใส่เป็นรองเท้าหนังสีดำแต่ว่าแพรวไม่มีนะคะ แพรวก็เลยเปลี่ยนเป็นการใส่รองเท้า sneaker สีดำล้วนแทนค่ะ ส่วนเครื่องประดับแพรวก็ใส่เป็นสร้อยโซ่สีเงินหนึ่งเส้นค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อย แต่งตัวสไตล์ J-Hope BTS จาก MV Butter ค่ะ ลุคนี้แพรวแต่งตามจากเสื้อผ้าที่มีในตู้นะคะ อาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะทุกไอเทมนะ ลุคนี้ของโฮปนะคะ ที่เห็นเด่นๆเลยก็เป็นการใส่เสื้อแขนกุดสีดำนะคะ ที่มีคอระบายสีขาวด้านใน ส่วนท่อนล่างนะคะจะเป็นกางเกงขายาวสีดำใส่กับเข็มขัดสีน้ำตาลและรองเท้าสีดำค่ะ มาดูที่แพรว match กันเลย แพรวเริ่มด้วยการใส่คอปกปลอมที่แพรวมีอยู่แล้วที่บ้านนะคะ จะเป็นคอระบายคนละแบบกับโฮปแต่ว่า mood ก็พอได้อยู่นะคะ แพรวไม่มีเสื้อแขนกุดสีดำด้วย แพรวก็เลยใช้เป็นเสื้อยืด oversize สีดำแทนค่ะ ใส่ทับลงไป แล้วทำการพับแขนเสื้อนะคะ ซ่อนเข้าไปด้านในแทนค่ะ ส่วนท่อนล่างนะคะ แพรวใส่เป็นกางเกงขากระบอกใหญ่สีดำใส่กับรองเท้า sneaker สีดำนะคะ ส่วนเข็มขัดนะคะ แพรวไม่มีเข็มขัดสีเดียวกับโฮปก็เลยปรับมาใส่เข็มขัดหนังสีดำแทนค่ะ แต่งตัวตามจีมิน BTS จาก MV Butter กันค่ะ ลุคนี้ของจีมินน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแพรวก็ไม่เคยแต่งตัวสไตล์นี้เลย ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแพรวไว้ด้วยนะสำหรับชุดนี้นะคะจีมินใส่เหมือนเป็นเสื้อแขนกุดสีขาวที่มีระบายที่คอ แล้วใส่เสื้อซีทรูสีดำทับด้านนอกนะคะ ปกติแพรวไม่มีเสื้อซีทรูอยู่ที่บ้านเลยนะคะ แต่พอเห็นลุคนี้ปุ๊บก็คือกดสั่งเลยค่ะ เพราะว่าการใส่แบบนี้ดูไม่โป๊แล้วก็ดูเท่มากๆด้วยนะคะ ส่วนเครื่องประดับนะคะของจีมินจะเป็นสร้อยคอเงินแหวนแล้วก็ต่างหูต่างๆค่ะสำหรับท่อนล่างนะคะจีมินใส่เป็นกางเกงขาสั้นสีดำใส่กับรองเท้าผ้าใบสีดำแล้วก็ถุงเท้าสีดำนะคะ เดี๋ยวไปดูที่แพร match กันเลยค่ะแพรเลือกใส่เป็นเสื้อแขนยาวที่มีระบายที่คอนะคะ เพื่อให้ได้คอเสื้อ mood เดียวกับที่จีมินใส่ ส่วนท่อนล่างแพรใส่กับกระโปรงทรงเอสีดำนะคะ รองเท้าแพรเลือกใส่เป็นผ้าใบสีดำล้วนค่ะ ที่มีส้นหนาหน่อย ใส่กับถุงเท้าข้อสูงสีดำนะคะ เพื่อให้ชุดดูไม่โล่งเกินไป ส่วนเครื่องประดับนะคะ แพรไม่เจาะหูแล้วก็ส่วนตัวไม่มีแหวนนะคะ แพรก็เลยเลือกใส่เป็นสร้อยคอเส้นหนาหน่อยนะคะ สีเงินหนึ่งเส้น เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ รอบหน้าอยากให้แพรทำคลิปอะไรนะคะ คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย